เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยากมาคุยเรื่องที่ผมว่าหลายๆ คนต้องเจอกันแน่นอน นั่นคือเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น พอเห็นเพื่อนโพสต์รูปท่องเที่ยวสวยๆ เราก็คิดว่าทำไมเขาไปเที่ยวได้ตลอด แต่เราทำงานแทบตาย หรือเห็นคนอื่นโพสต์เงินเดือนหลักแสน เราก็รู้สึกตัวเองล้าหลัง หรือแม้แต่เรื่องความรักก็เหมือนกัน เห็นใครมีแฟนหน้าตาดี เราก็เริ่มมองตัวเองในแง่ลบ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมการเปรียบเทียบถึงทำร้ายเราขนาดนี้ และจะหยุดมันได้ยังไง เปิดเรื่องทำไมเราถึงชอบเปรียบเทียบ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จริงๆ แล้วมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับ สมองเราถูกออกแบบมาให้รู้จักจัดกลุ่ม จัดอันดับ เพื่อให้เราเอาตัวรอดในสังคม สมัยก่อนเราต้องรู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่า ใครมีฐานะดีกว่า เพื่อที่จะเลือกพันธมิตรหรือคู่ครอง แต่ปัญหาคือ ยุคนี้เราไม่ได้อยู่ในถ้ำแล้ว เรามีโซเชียลมีเดีย เราเห็นคนนับล้านคนทุกวัน และสมองเราก็ยังทำงานแบบเดิม พอเห็นคนอื่นดีกว่า ก็เริ่มรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ผมเคยอ่านวิจัยหนึ่งที่บอกว่าคนที่ใช้โซเชียลมีเดียนาน สอง ชั่วโมงต่อวัน มีโอกาสเป็นซึมเศร้าเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรล่ะ เพราะเราเปรียบเทียบตัวเองกับ highlight reel ของคนอื่น คิดดูสิครับ คนเขาจะโพสต์แต่เรื่องดีๆ ไม่มีใครโพสต์ว่าวันนี้งานเยอะมาก เครียดจนนอนไม่หลับ หรือทะเลาะกับแฟนเศร้ามากเลย เขาจะโพสต์แต่รูปสวยๆ ข่าวดีๆ มื้อดีๆ เดทหวานๆ แล้วเราเอาชีวิตจริงของเราไปเปรียบเทียบกับ highlight reel คนอื่น มันจะเท่ากันได้ยังไง ผลกระทบของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันส่งผลเสียหลายแบบมากเลยนะครับ แบบแรกคือทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เรามีเพื่อนคนหนึ่ง เขาเป็นคนเก่งมาก เรียนเก่ง ทำงานดี หน้าตาดี แต่เขาไม่เคยมั่นใจ เพราะเขาเปรียบเทียบตัวเองกับอินฟลูเอนเซอร์นางแบบตลอด เขาบอกว่าผมมีหน้าตาแค่นี้เอง ไม่สวยเหมือนคนอื่น แต่จริงๆ เขาหล่อนะ แต่เขาไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เพราะเขาไปเปรียบเทียบกับคนที่แต่งหน้า แต่งตัว ถ่ายรูปด้วยไฟสวย กล้องดี แถมยังแต่งรูปอีก แบบที่สองคือทำให้เราไล่ตามแต่สิ่งที่คนอื่นมี แทนที่จะโฟกัสสิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ ผมเคยเป็นแบบนี้ เห็นเพื่อนซื้อรถดีๆ ก็อยากได้บ้าง เห็นใครไปเที่ยวญี่ปุ่นก็อยากไปบ้าง แต่จริงๆ แล้วเราชอบอยู่บ้าน ชอบอ่านหนังสือ ชอบความสงบ แต่เราไปพยายามเลียนแบบคนอื่น ผลคือเหนื่อยและไม่มีความสุข แบบที่ สาม คือทำให้เราตัดสินคนอื่นโดยไม่รู้เรื่องราว เวลาเราเปรียบเทียบแล้วรู้สึกแย่ เรามักจะไปนินทาคนนั้นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เขาดูมีเงินแต่คงเป็นหนี้ หรือเขาหน้าตาดีแต่คงหัวไม่ดี ซึ่งมันไม่ช่วยให้เราดีขึ้นเลย กลับกินใจเราเอง แบบสุดท้ายคือทำให้เราหมดพลังที่จะพัฒนาตัวเอง พอเราเปรียบเทียบแล้วรู้สึกแย่ เราก็เริ่มคิดว่า เออ ยังไงเราก็เป็นแบบคนอื่นไม่ได้ งั้นไม่ต้องพยายามแล้ว แล้วเราก็หยุดพัฒนาตัวเอง ซึ่งจริงๆ ถ้าเราไม่เปรียบเทียบ แต่โฟกัสพัฒนาตัวเอง เราคงจะเติบโตได้เยอะกว่านี้ เทคนิคการหยุดเปรียบเทียบ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า การเปรียบเทียบมันทำร้ายเรายังไง แล้วเราจะหยุดมันได้ยังไง เทคนิคที่ หนึ่ง gratitude journal เขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้เองและได้ผลมากเลย ทุกเย็นก่อนนอน ผมจะเขียนลงสมุด สาม เรื่องที่รู้สึกขอบคุณในวันนั้น อาจจะเป็นวันนี้กินข้าวอร่อย เพื่อนโทรมาคุยรู้สึกอบอุ่น หรืองานที่ทำเสร็จตามเวลารู้สึกภูมิใจ เวลาเราเขียนแบบนี้ สมองเราจะไปโฟกัสที่สิ่งดีๆ ที่เรามี แทนที่จะไปคิดเรื่องที่เราไม่มี และค่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัย เทคนิคที่ สอง Curate Social Media จัดการโซเชียลมีเดียให้ดี ถ้าเรารู้ว่าการดูโซเชียลมีเดียทำให้เราเปรียบเทียบตัวเอง เราก็ต้องจัดการมัน Unfollow หรือ Mute คนที่โพสต์แล้วทำให้เรารู้สึกแย่ ไม่ใช่เพราะเราเกลียดเขา แต่เพื่อสุขภาพจิตของเรา แทนที่จะ follow influencer ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ไปหา Account ที่ให้ inspiration แบบสร้างสรรค์ เช่น Account ที่สอนทักษะใหม่ๆ หรือแชร์เรื่องการพัฒนาตัวเอง เทคนิคที่ สาม ทิ้ง behind the scenes thinking เวลาเห็นคนอื่นดูดีมาก ให้หยุดคิดแป๊บหนึ่ง แล้วคิดว่าเรื่องจริงเป็นยังไงนะ เห็นคนโพสต์ท่องเที่ยว ลองคิดว่า เขาคงต้องเก็บเงินนาน วางแผนนาน อาจจะเหนื่อยจากการเดินทาง เห็นคนโพสต์ความสำเร็จในงาน ลองคิดว่า เขาคงต้องทำงานหนัก ตื่นเช้า นอนดึก กลุ้มใจบ้าง ไม่ใช่เพื่อที่จะดูถูกคนอื่น แต่เพื่อเตือนตัวเองว่า ทุกคนมีปัญหา มีความยาก เราแค่ไม่เห็น เทคนิคที่ สี่ เปลี่ยนจาก comparison เป็น inspiration แทนที่จะรู้สึกแย่เวลาเห็นคนอื่นดี ลองเปลี่ยนมาเป็นว่า ว่าแต่เขาทำยังไงถึงได้แบบนี้ เราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง เห็นเพื่อนมีหุ่นดี แทนที่จะรู้สึกแย่ ลองถามว่า เขาออกกำลังกายยังไง กินอะไร เราจะปรับไลฟ์สไตล์ยังไงบ้าง เห็นใครทำงานเก่ง แทนที่จะรู้สึกด้อย ลองคิดว่า เขามีทักษะอะไรที่เราอยากเรียนรู้บ้าง เทคนิคที่ ห้า กำหนดเส้นทางของตัวเอง นี่คือเทคนิคที่สำคัญที่สุด เรื่องคือ เราต้องรู้ว่าเราอยากเป็นยังไง เราอยากได้อะไร เป้าหมายชีวิตเราคืออะไร ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน เราจะไม่หลงไหลไปตามสิ่งที่คนอื่นมี เช่น ถ้าเราอยากเป็นนักเขียน เราก็โฟกัสพัฒนาทักษะการเขียน ไม่ต้องไปอิจฉาคนที่รวยเพราะเขาเล่นหุ้น เพราะมันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายเรา ถ้าเราอยากมีครอบครัวอบอุ่น เราก็โฟกัสสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ต้องไปอิจฉาคนที่มีรถดีบ้านใหญ่ เทคนิคที่ หก เฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆ เรามักจะมองข้ามความสำเร็จเล็กๆ ของตัวเอง แล้วไปสนใจแต่ความสำเร็จใหญ่ ๆ ของคนอื่น ลองเริ่มเฉลิมฉลองเรื่องเล็กๆ เช่น วันนี้ตื่นตามเวลา ทำได้ อ่านหนังสือครบ สิบ หน้าแล้ว เก่งมาก วันนี้ไม่ดูมือถือ สอง ชั่วโมง สุดยอด เวลาเราเฉลิมฉลองตัวเองบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นคุณค่าตัวเอง และรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามี เรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง ผมจำได้เมื่อหลายปีก่อน ผมเป็นคนเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเลย ตอนนั้นผมเพิ่งจบมหาวิทยาลัย เพื่อนในรุ่นเดียวกัน หลายคนได้งานดีๆ เงินเดือนสูง ส่วนผมทำงานเล็กๆ น้อยๆ ในบริษัทเล็ก ทุกวันผมจะเปิด Facebook แล้วดูเพื่อนๆ มีคนโพสต์รูปสำนักงานหรู มีคนโพสต์เงินเดือน มีคนโพสต์ไปเที่ยวต่างประเทศ ผมรู้สึกแย่มาก รู้สึกว่าตัวเองล้าหลัง ทำไมคนอื่นเก่งกว่า รวยกว่า มีความสุขกว่า จนวันหนึ่งผมเจอเพื่อนสมัยเรียนที่ดูมีเงินมาก เขาบอกผมว่า จริง ๆ แล้วกูเครียดมาก ทำงาน แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แทบไม่มีเวลาให้ตัวเอง ไม่มีเวลาหาแฟน ป่วยบ่อยเพราะเครียด แต่ต้องเก็บหน้าโพสต์แต่เรื่องดีๆ ตอนนั้นผมถึงรู้ว่าเราไม่เคยรู้เรื่องจริงของคนอื่น เรามองเห็นแค่ผิวเผิน หลังจากนั้นผมเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เริ่มโฟกัสกับสิ่งที่ผมมี ผมชอบงานที่ทำ แม้เงินจะไม่เยอะ แต่ผมมีเวลาให้ตัวเอง มีเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ มีเวลาให้ครอบครัว ตอนนี้ผมมีความสุขกับชีวิตตัวเองมากกว่าตอนที่เปรียบเทียบกับคนอื่น ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเราไม่ใช่การแข่งขัน ไม่มีใครชนะหรือแพ้ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง มีจังหวะของตัวเอง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก็เหมือนกับเอาบทที่ ห้า ของหนังสือเล่มหนึ่งไปเปรียบเทียบกับบทที่ สิบ ของหนังสืออีกเล่ม มันไม่เป็นธรรมและไม่มีความหมาย สิ่งที่สำคัญคือ เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี และเรายังคงเดินไปข้างหน้าในเส้นทางของเราเอง จำไว้นะครับ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากกว่าคนอื่น แต่อยู่ที่การรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามี วันนี้เราได้คุยกันเรื่องการเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับใช้ และมีความสุขกับชีวิตตัวเองมากขึ้นนะครับ ถ้าใครมีเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่อยากแชร์ สามารถส่งมาหาเราได้ เราจะนำมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปสำหรับตอนหน้าเราจะมาคุยเรื่องการจัดการความเครียดให้เป็นพลังผลักดัน อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่ฟังเรามาตลอด